จ้าจ้าจ้านั่นเอง
อะไรอะไร เอออะไร
ปีนี้
ฮึฮึฮึอะไร ไอ้ปากก็จะกินนี่
หมดแล้วไง
ไม่มีลูกเลยสิ
อืม
เออฝั่งนู้น ถ่ายได้ไหมได้ได้ใช่
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกินมะม่วงไปเดี๋ยวเราก็ถ่าย
อ่า นี่นี่ม่วงไหนนี่มอสเสริมทับเอาไปแล้วสองสามลูก
ไม่หมายถึงไม่
เดี๋ยวเจ้าเจ้าของครับ เจ้าของครับ ขอม่วงกินหน่อยนะครับเอาของใครไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอกินหน่อยนะครับ เอาไปแล้วสามลูกครับ เดี๋ยวจะเอาอีกสักสามสี่ลูกนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วคือแววอีกหมดต้นแล้วนะ
จะมาขามออกหน่อยก็มาขามหน่อยอะไรเงี้ยต่ำๆไปเนี่ย
เออ
มาเก่งไปเลย
เดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวดูม่วงแล้วถอดก้อนม่วงเหวี่ยงเลย
เอาลูกที่มันไม่สุกอ่ะ
ขึ้นไหมมาขึ้นมา
มีไม้ปะวะ
นี่ลูกนี้ยังอ้วนเลยไหม
ลูกเด็ก
ลูกอย่างอ้วน
มีไม้มาติมีไม้ที่มาทำ
ลงใส่หัวอีก
อ่ะ นี่อ้วนจริงๆ
โยนมา
เดี๋ยวมันโดนกิ่งแล้วโดนหัวเองอะ
โยนมา
อืมลูกใหญ่อะ
อ้วนนะ
เต็มไม้เต็มมือเลย
อืม
หยดยางหยด
อืม
ลูกใหญ่เลยมองอะไรก็ไม่รู้อะ
สอยลิงไหนลิงดื้อ
โอ้
อันนี้รับไม่ได้
พอแล้วมั้ง
เยอะจัด
เกี่ยวของเขาหมด
เออ ก็ขอเขาสี่ลูกไงจะขอเขารู้หรือเปล่าไม่รู้แต่ขอแล้ว เดี๋ยวในคลิปต้องมีดราม่า
เขาให้ง่ายเนาะ
ไอ้ยต้นพวกนี้มันมีเจ้าของด้วยเหรอ
มีดิ ของนายแหละ
มาเก่งมาเลยนะเก่ง
นะเก่งไปเลย
อืม เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสิน่ะโอ้ยยางม่วงไปรับดิ
มัน มันสุกอ่ะ
ไปเลยนะเก่ง รีบกระโดดเร็วๆหน่อย
เบาจริง
ยางม่วง
ไอ้ไม้ตีนตั้งเลย
หอยเกาะเลยเนี่ยช่วยจับปลายมาเนี่ยหอยติด
สภาพแต่ละคน
เกมม่วง
ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจ
เนี่ย
อันเนี้ยมันอ้วนมากเลยเนี่ย
แต่มันสุกนะ
มันก็มีอย่างนี้นะทุ่งนาบ้านเรา สบายใจ
หน้าบ้านเราแต่ตอนมองว่าใครไม่รู้
ม่วงใครไม่รู้ทุ่งนาของใครก็ไม่รู้หากินตามบ้านและเนี่ยอร่อย
มันออกแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ
เก็บมือไง ไหนดูป่าด้วยไหมป่าที่ไม่ได้มา
มันก็แบ่งด้วย
ประหยัด
นี่ด้วย ได้มานิดหน่อยขอแบ่งๆกันกิน มีคนตก กิ้วแล้วกิ้วแล้วมันกำลังกินอร่อยครับสดชื่นครับอยู่แถวบ้านเราหากินง่ายครับมะม่วงใครไม่รู้เราก็หากินได้ครับ